เด็กก็รอ
เออ
ก็แต่วันนี้ เป็นเรื่อง ท่านจอมยุทธ
เริ่มไหม
ท่านจอมยุทธเบิ้ล อาร์ต
เมื่อไหร่จะเลิกขาย
มา
ใช่นี้
เครับ
เต็มยศเหมือนกันนะคะ
แต่
เฮ้ยฟังก่อนเดี๋ยว
ครับผม
ร่วมงาน King Power Chinese New Year ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
เป็นเกียรติมากๆครับ เราก็ เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ King Power ก็แบบดีใจมากๆ เพราะว่า King Power ก็คือแบบโอ้โห สำหรับเราคือยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็ งานที่จัดวันนี้ก็ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เราก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมสวัสดีปีใหม่จีนกับทุกคนในวันนี้
ครับผมงานทุกคนด้วยเนาะพี่เพื่อนเนาะ
ผมก็
แต่งตัวเต็มยศเป็นอะไรกันนะคะ
เป็นอะไรครับ
เอาดีๆนะเพื่อน
องค์ชาย
องค์ชาย
องค์ชายอะไรคะ
องค์ชาย
จากเรื่อง
จากเรื่อง
เรื่องอะไรเอ่ยเรื่องอะไร
รอ
ตามหายังซีเกียง
องค์ชายอะไร
ครับผม
เอาเบิ้ลว่าไงเบิ้ลว่าไงเบิ้ล
ครับผมสนุกครับผมรู้สึกว่าการที่แบบได้แบบมาร่วมงานแบบว่าได้เดินพาเหรดอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบประสบการณ์ใหม่นะครับผมแล้วก็ King Power เขาก็แบบยิ่งใหญ่อยู่แล้วก็เลยรู้สึกก็สนุกแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผม
ช้อปปิ้งได้ด้วย
ช้อปปิ้งได้ด้วยผมกินข้าวก็ได้ด้วย
มันเข้าคอนเซ็ปต์อย่างนะหน้าตาสูง
ขอบคุณขอบคุณครับมีคนชมหลายคนเริ่มเขินแล้วนะ
อ่ะอวยพรตรุษจีนหน่อยครับ
โอเคก็新年快乐ครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะปีนี้ครับผมแล้วก็ขอให้ คิดสมหวังทุกอย่างครับผมก็เงินทองไหลมาทั้งปีเลยครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพดีครับผม
พี่เจษแต่
แต่ที่เบิ้ล
เบิ้ลบอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในตรุษจีนปีนี้นะครับ
เออ
新年快乐แปลว่าสวัสดีปีใหม่ของจีน
ปีนี้ปีอะไรพี่
สมศักดิ์ศรี
ปีนี้ปี 2560
มาใหม่ผม
ปีนักษัตริย์ปีนักษัตริย์
ปีนัก
มะเสงงูเล็ก
งูเล็กอะครับ
มาเสกมาเสก
ผมมีว่าวผมมีว่าว นั่นปีอะไร
ปีธนูใช่ป่าวะ ปีโคปีโค
นักษัตริย์
ปีโคครับผมปีโค
ปีโค
ใช่ป่ะ
อ๋อฉลู
ใช่ครับผม
โอเค
ปีโค
ปีโคแบบใหม่แบบใหม่ปี
โคคี
ถาม
กำลังจะบินไปฝรั่งเศสกัน
ใช่ครับผมกำลังเดี๋ยว
คืนนี้เลยเหรอ
ก็บินไปเลย
รู้รับงานส่งท้าย
ใช่ครับ
จนสุดท้ายเลย
เป็นยังไงบ้างเตรียมตัวยังไง
เตรียมตัวยังไงก็ ครับผมยังไม่เคยไปฝรั่งเศสครับผมแต่ว่าก็ตื่นเต้นรู้สึกว่าเป็นงานที่ได้ร่วมต่างประเทศกับพี่เจษรอบสองแต่ว่าฝรั่งเศสก็หนาวก็เตรียมชุดแบบว่าอุ่นๆไปครับผมแล้วก็
ต้องคุยกัน ยังไง
ชุดมันจะต้อง match กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงเราไปงานของอามิลี
ครับผมเราไปในฐานะ
ใช่ก็จะเป็นเสื้อผ้าทางแบรนด์เขาจัดให้วันหนึ่งแต่ก็จะมีอีกวันหนึ่งที่เป็นแบบ free day ที่เราไม่ต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ว่าจะ นอน
เนาะไม่ทำอะไรไม่เที่ยว
พูดเล่นก็ว่าจะไปแบบไปเดินดูฝรั่งเศส
ประเทศไทยก็ได้ไม่ต้องไปนอน
ครับผม
อันนี้คือแบรนด์เขาเชิญเราไปร่วมในฐานะอะไรกันเจษ
ตอนนี้อ่ะณตอนนี้คือช่วงเชิญไปร่วมเป็น
ไปชมแฟชั่นโชว์ผมใช่ครับผมสำหรับคอลเลกชัน
Winter ครับ
ใช่แล้วก็เป็นของ men's collection
เราก็เป็นสายแฟชั่นอยู่แล้ว
เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้มีความอะไร
คือผมรู้สึกว่าผมชอบ brand identity ของ Amiri มากเลยโดยเฉพาะ Head Designer ก็คือคุณไมค์อามิลีนั่นเองคือเขามองว่าทุกอย่างแบบว่าแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่เขาแบบว่าถ่อมตัวตลอดก็เลยชอบแบบว่าความ open แล้วก็ความแบบว่าการปรับตัวเร็วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผมเองอะไรกับแบบว่า ความคิดเห็นเกี่ยวกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสื้อผ้าเขาก็สวยมากเหมือนกัน
ให้เหตุผลไหม
ผมว่าจะไปถาม
ไปถามที่นู่นเลย
ใช่เพราะว่าเราจะมีโอกาสได้เจอเขา คือเราทางจริงๆมันก็ผ่านทีมงานเนาะเราก็ไม่ได้แบบคุยกับคุณไมค์เขาโดยตรง แต่ว่าไปที่นั่นเราได้เจอเขาอยู่แล้วก็เดี๋ยวว่าจะ ก็คุยครับแต่คงไม่ได้ถามหรอกครับว่าเรื่องเราทำไม
อย่างช่วง free day ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไปเที่ยวไหน
วางแผนทริปยังไงบ้าง
เออ
หอไอเฟลอะ
ที่ไม่นอน
ก็ต้องไปอยู่แล้ว ไม่จริงๆเราจะได้มีโอกาสได้เจอไมอาโปด้วย
ใช่ผม
เพราะว่าไมอาโปไปของเขาไปโชว์วันที่ 24
24ใช่
อ๋อใช่ครับเราก็จะได้ไปเจอ กันวันนั้นใช่สิ
คือเรากะว่าเราจะไป hang out ที่นู่นเลย
ใช่ครับผมครบแก๊ง วุ่นวายแน่
วุ่นวายแน่นอน
แสดงว่ามีนัด meeting กันแล้ว
นัดแล้วครับผม
แต่พอกลับมาก็บินต่อบราซิลเลยนี่
ใช่เลยครับผม
2 วันก็ไปบราซิลใช่ครับ
กลับมาวันนิดๆใช่
ใช่ใช่เรากลับมาถึงวันที่ 25
6
26
เช้าวันที่
อ๋อเช้า26แล้วก็27วันหนึ่งแล้ว28ก็บิน
ครับ
เปิดปีมานี่คือ world tour เลยเหรอคะ
เออเมื่อ
ก็จริงๆเราไปงานของทางกระทรวงต่างประเทศก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็เดี๋ยว
จะเป็น
ทางโฮมเด fan con
fan con
เขาจะบินตามมาอีกวันประมาณ2วัน2วัน
ครับผม
เนี่ยเข้าถึงยากแล้วดิระดับโลกแล้วว่า
เดี๋ยวเข้าไป
คือเป็นช่วงที่บินเป็นนกเลย
ใช่ครับผมแต่ว่าก็รู้สึกโชคดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบว่า มันมีได้ยากมากเลย
ใช่
แต่คือการบินเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันคนละทวีปมันต้องดูแลตัวเองยังไง
เวลา time zone ต่าง
อืม
ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
เต็มที่ครับผมเต็มที่กับทุกอย่างพักผ่อนเต็มที่แล้วก็สนุกให้เต็มที่ครับ
แล้วพวกเราพักผ่อนพอไหม
พออยู่ครับนี่คือ
พออยู่
จริงๆช่วงนี้เราก็ต้องเตรียมร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างผม
เออ
แต่ร่างกายคุณไม่พอไง
เจ็บหลัง
เออแต่ร่างกาย
อะไรฮะ
ร่างกายคุณไม่พอ
คุณไม่ยังไม่พร้อมไง
เฮ้ยเมื่อเช้าผมก็ไปกายภาพมาเลยใช่ครับเพราะว่าพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่จะไปอะไรเงี้ย
แต่ แต่จะไป
เขาบอกเขามีท่าเตรียมไว้ยืดบนเครื่องแล้ว
ใช่ผมเตรียมไว้ยืดบนเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
ท่าอะไรอ่ะ
ตอนนี้ปกติแล้วใช่ไหมเจ็ดอ่ะหรือว่ายังต้อง
ยังไม่100%ครับเมื่อเช้าก็ยังไปอยู่
คือเรา
แต่เวลาไปต่างประเทศมันต้องบินนานๆมันต้องนั่งไปนานๆ
แต่หมอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวก็แบบ
ไปนั่งกับกัปตันค่ะ
ฮะ เราก็จะมีจริงๆทางคุณหมอกายภาพเขาก็จะให้ท่ายืดมาอะไรเงี้ยที่มันช่วยได้ในเวลาที่เราต้องนั่งนานๆบางทีผมอาจจะต้องลุกขึ้นยืนบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
เขามีท่าไหมคะว่าแบบเราต้องทำท่าอะไรอะไร
มีอยู่ครับเดี๋ยวทำให้ดู
อ้าวโอเค
พี่อยากจะรู้
มีอยู่ครับคือมันจะมีทั้งท่านั่งยืดแล้วก็ท่านอนยืดอะไรเงี้ยครับ
เออ
คือถ้าใครเจอเจษบนเครื่องบินแล้วเจษทำท่าแปลกๆ
ถ้าผมแบบเอาแขนดึงขาขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่าตกใจ
เออ
ยืดอยู่
เขามีสั่งห้ามไหมเขามีสั่งห้ามไหมว่าถ้าไปเดินช่วงเดินทางห้ามทำอะไรบ้าง
ครับ อ๋อจริงๆใช่ครับหลายอย่างก็จะมีแบบอย่างกระเป๋าห้ามยก
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่ามันจะลงที่ไม่เป็นตีกอล์ฟที่ฝรั่งเศส
ห้ามตีกอล์ฟ
ใช่ก็จะมีห้ามยกกระเป๋า
เออยกของหนักอะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว
หนักๆอะไรเงี้ย แล้วก็พวกท่าก้มท่าอะไรเงี้ยก็ให้ระวังมากๆครับ
อ่า
อ่ะอย่างนี้เราต้องหาคนช่วยถือเจษแล้ว
โอ้ยก็เป็นคุณชาย
อ้าวไบเบิ้ลอยู่แล้วครับ
โอ้
นี
เอ่า
ไปเบิร์นอาสาอีกแล้วเนาะ
เบิร์ดโอเคไหมโอเคไหม
อาสาหรือเปล่า
ได้ผมนะก็ต้องช่วยๆกันเนาะ
ไม่เหมือนเบิ้ลโดนบังคับตรงนี้
ก็ต้องช่วยๆกัน
คุณจะได้เห็นภาพไบเบิ้ลถือกระเป๋าสองใบ
เออเออ
อยู่แล้ว
ก็เลยอยากไป fan meet ที่บราซิลเราเตรียมตัวกันยังไงอ่ะมันต้องมีโชว์มีอะไรยังไงอ่ะ
ครับผมก็เราจริงๆเตรียม energy มากกว่าผมเพราะว่าได้ยินว่า แฟนๆชาวบราซิลนี่คือเขาแบบเขาจัดเต็มแล้วเขาก็จะเชียร์เรามากเลยเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมแบบไปสนุกกับเขามากกว่าผมใช่
ครับ
แล้วปังทั้งคู่เนาะยังปีใหม่เปิดปีใหม่มาก็ยังปังกันอีก
อ่า
ใช่ไหมคะไม่แปลกคนมาบ้างเนาะ
เราเป็นดาราไม่ใช่เหรอ
เออ
เราเป็นเพื่อน
ถึงจะผ่านมานานแล้วแต่สิ่งที่พี่อยากรู้คือให้ของขวัญอะไรไบเบิ้ลอ่ะ
โอเค
อะไรนะครับ
ให้ของขวัญอะไรไปเบิร์ด
เออ
วันเกิดเห
ของขวัญ
อ๋อ
รอครับ
ให้อะไร
วัน
วันเกิด
สรุป
เกิด
เขาให้เค้กครับผมใช่
ให้เค้กไง
โอ้โหแล้วในเค้กมีอะไรไหมในเค้ก
แค่นั้นเองเหรอ
น่าดึงมาเป็นแบงค์
ในเค้กก็มีแป้งอ๋อ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มีไหมมีไหม
จริงเหรอเบิ้ล
พูดเล่น
ฮะ
เขาให้อะไรอ่ะ
ก็มีแป้งมีไข่มีน้ำตาลในเค้กครับ
ก็อยู่ในเค้ก
ใช่
จริงเหรอ
หน้าเค้กเขียนว่าอะไร
Happy Birthday Merry Christmas
แค่นั้นเลย
รวมไม่ได้คริสต์มาสไปด้วย
ไม่มีอะไรพิเศษให้น้องหรอเป็นแบบ ของขวัญเป็นอะไรเครื่องประดงประดับอะไรหรือเปล่า
คือถ้าคุณจะเลือกของที่ไบเบิ้ลชอบเนี่ยครับ
เออ
มันมีราคามาก
อ๋อ
คือ
เบิ้ลบอกไปสิคะว่าเราอยาก
ผมขออนุญาตใช้เวลาเก็บเงินประมาณสัก4-5 ปี
อ่า
ในการ
คือ
ผมแค่
ซื้อของชิ้นเดียว
เบิ้ ลได้บอกไปแล้วเหรอ
ผมชอบของทั่วไปมากเลยผมก็แบบรถนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าจริงๆเราก็มีของที่เขามีอยู่แล้วแล้วเราอยากได้เห็นเขาบอกไปแล้ว
รถนาฬิกานี่แหละครับ
อ๋อ แค่รถนาฬิกาเนี่ยของทั่วไปเราเห็นได้ทุกวันนะผม
ใช่
ใช่ใช่
แต่เขาไม่ให้หรอคะ
เขา
ตัวไม่ให้
ผมให้เขาก็ไม่เอาหรอกครับ ใช่
ใช่
เล็กๆน้อยๆไม่มีหรอเครื่องประดงเครื่องประดับ
ก็เป็นเค้กคือจริงๆวันนั้นเราก็ไปเซอร์ไพรส์แล้วก็เราก็ถ่ายคลิปไว้ลง IG ของเรา
อืม
อ๋อ
ใช่
ไอจีของเรา
IG ของเรา
อ๋อของเจโอเค
ของ IG ของเจษ jesjpp
อืม
แล้วคือวันเกิดเจไบเบิ้ลคิดไว้ไหมคะว่าเขาให้เราขนาดนี้เราต้องให้เขาขนาดไหน
เค้กเนี่ยนะ
อ๋อคิดแล้วผม
เออให้คุยกันเหรอ
เค้ก
เผื่อแบบ
เพื่อ
ไบเบิล
เพื่อ
มันต้อง
เออ
อ๋อ
คิดแล้วแหละว่า
ไม่ผมมีไอเดียแล้วว่าจะซื้ออะไรให้เขา
คืออะไร
เออ
จะบอกนะว่าไมค์กอล์ฟอะพูดเป็นเล่นนะเพื่อน
เอ้
เฮ้ย
ย
น้องขอนาฬิกาแกยังไม่ให้เลย
เอ้ยไม่ต้องห่วงพี่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่
ขนมไหว้พระจันทร์ก็พอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เจชอบกินขนมไหว้พระจันทร์
เทศกาลมันเขาให้กันตอนนี้
ก็คือแต่ว่าก็ได้เค้กก็ happy แล้ว
happy ผม
ใช่
happy
ปีนี้แบบมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะ
ผมให้ตัวเองเหรอเยอะเยอะ
ซื้อเยอะเลยเหรอ
คือ spoil ตัวเองเรียบร้อย
ซื้อเยอะเลยสบายตัวเอง
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอาทิตย์
ก็ จริงๆมันเป็นแบบว่าเป็นชิ้นเล็กๆแบบว่ามากกว่าอะไรเงี้ยคือแบบอยากได้อะไรอยากทำอะไรก็อันนี้จัดเต็มแต่ว่าตอนช่วงนี้ก็ พักพักดีกว่า
เขาใช้ไปเยอะ
หมดมันไปเยอะ
ใช่ผมใช้ไปเยอะใช่
ของขวัญให้ตัวเอง
ของขวัญให้ตัวเองจริงๆให้ตัวเองตลอดแหละไม่ต้องเป็นวันเกิดก็ได้
เออ
ใช่ครับผม
บอกพี่เขาบ้างว่าให้ตลอด
ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับ
เออเจ
ผมจริงๆผมไม่ค่อยซื้ออะไรนะ
จริงเหรอ
แต่บังเอิญเราอยู่ King Power พอดีเลยครับ
อืม
เอาอะไร
เบิ้ลอยากได้อะไรเนี่ยของขวัญมันต้องมา
ไปชี้เลยลูก
ร้านนู้นนะพี่ตรงนู้นน่ะแถวเนี้ย
แล้ว
เป็นพี่พี่เอาหุ้นนะ
ตรงนู้น
ใช่หุ้นตลาด
หุ้น เขา
ใช่
พี่
ยังไม่มีเลย
พี่ต๊อกยังอยู่ไหมครับ
หุ้น King Power มันยากไปเราหุ้นตลาด
หุ้นตลาด
ได้อันนี้ก็ไม่ติด ไม่ติดเหมือนกัน
พอดียังไม่ได้จดมหาชนด้วย
เออ
แต่เราแบ่งได้เราแบ่งให้น้องได้
แบ่งหุ้นตลาดนะครับ
หุ้นส่วนตัว
ที่ถืออยู่ตอนนี้ก็น้อยนิดนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ